สวัสดีค่ะแฟนเพจนิสสันเจี๊ยบทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเจี๊ยบมากับรถนิสสัน Almera รุ่น VL ค่ะ ราคา 699,000 บาท มากับชุดแต่ง IDO Speed อีกแล้วค่ะคุณลูกค้าคะและจะต้องแจ้งเลยนะว่าคันนี้จะใส่แม็กเลนโซ่ขอบ 17 อีกแล้วค่ะ บอกเลยรถคันนี้ห้ามพลาดเพราะ detail รถคันนี้เราจะลงรายละเอียดกันเลยนะคะ ว่าด้านหน้าเนี่ยจะต้องแจ้งเลยว่ารุ่นใหม่ล่าสุดอ่ะเขาจะมีการเปลี่ยนโลโก้นิสสันใหม่นะคะ และที่สำคัญค่ะกระจังหน้าตัวนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียม เสริมหล่อด้วยชุด IDO Speed เจี๊ยบต้องแจ้งเลยว่าปกติแล้วชุดแต่งชุดนี้ค่ะ จะเหมือนกับชุด Ignite ใช่ไหมคะ แต่ความพรีเมียมของเขาแล้วก็ความการันตีหรือว่าการรับประกันคือ 3 ปีเหมือนกันเลยค่ะคุณลูกค้า สีเป็นงานแบบเดียวกันนะคะ และที่สำคัญเรามีการลงเส้นสายใหม่ค่ะ ปกติแล้วชุด IDO Speed ตัวนี้เราจะใช้เส้นสายสีแดง แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าอยากเป็นแบบเหมือน Ignite ได้ไหมที่เป็นแบบสีดำเราก็จัดให้ได้นะคะ อยู่ที่คุณลูกค้าเลยนะคะ ส่วนด้านข้างเนี่ยจะใส่แม็กขอบ 17 เลนโซ่ค่ะคุณลูกค้าค่ะ และเป็นลายใหม่นะคะ รุ่นนี้จะต้องแจ้งก่อนว่า ด้านหน้าสัมผัสของตัวลายล้อแม็กอะค่ะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นออกสีเงินเงินนะคะ แล้วก็ใช้สีดำอะค่ะ ในการตัดด้านในเนี่ยคือเป็นสีดำ piano black นะคะ ข้อเบรกคาลิเปอร์เราใช้สีแดง แต่น็อตล้อค่ะ เราใช้สีดำเห็นไหมคะคุณลูกค้าแต่งแบบนี้ก็ดูดีมีสไตล์ และตัวนี้นะคะ กระจกมองข้างเป็นสีขาวนะคะ พร้อมกล้องรอบคัน 360 องศา มี blind spot warning เตือนจุดอับสายตา แล้วก็มี lane departure warning ด้วยนะคะ คือรุ่นท็อปเนี่ยฟังก์ชันเข้ามาเยอะจริงๆ ในรุ่น 23 MY นะคะ อย่างที่คุณลูกค้าได้ทราบกันมาเนาะ ตัวนี้มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถ พร้อมปุ่ม keyless เปิดปิดเข้าออกสะดวกสบาย คันนี้ด้านข้างเนี่ยเจี๊ยบยังมีเสริมหล่อด้วยตัวงาน ชุดแต่งของ IDO Speed เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าบอกว่าคุณเจี๊ยบเนี่ยตัวเส้นสายสีแดงอะทำเป็นดำเลยได้ไหมเจี๊ยบบอกเลยนะคะว่าทำได้นะ ความชอบของลูกค้าแบบชอบแบบไหนสั่งเจี๊ยบมาได้เลยนะคะ แต่เจี๊ยบกำลังจะบอกว่าชุดแต่งของเจี๊ยบทุกชุดนะคะเจี๊ยบการันตีการรับประกันงานสีนะคะถึง 3 ปีแน่นอนค่ะ ด้านหลังของคันนี้นะคะ จะมีการเสริมหล่อด้วยสปอยเลอร์ทรงแนบสีดำค่ะ ตัดกับตัวรถสีขาวและรุ่นนี้นะคะ อย่างที่เจี๊ยบแจ้งว่าเป็นชุดงานปลายท่อ 3 ตัวนะคะ เพิ่มความสปอร์ตและความพรีเมียมให้กับตัวรถ นี่คือการตกแต่งดีไซน์อีกหนึ่งแบบที่เจี๊ยบบอกเลยว่าดูดีมีสไตล์มากๆ และชุดที่คุณลูกค้าเห็นเนี่ยเจี๊ยบแถมให้ในโปรโมชั่นทุกโปรโมชั่นเลยนะคะคุณลูกค้าคะก็ลองทักทายเข้ามาสอบถามแคมเปญเจี๊ยบได้ เดี๋ยวเราไปชมความหรูหราภายในของรถรุ่น VL กันค่ะ ภายในนะคะของรุ่นนี้จะต้องบอกเลยว่าเขามีความหรูหราจริงเพราะเขาใช้เบาะหนังโคเอมูเร่สีดำนะคะ คอนโซลด้านหน้าเขาใช้เป็นแบบสีฟ้านะคะ ตัวคอนโซลตรงกลางคือดีไซน์สวย และที่สำคัญตรงนี้เห็นไหมคะเขาจะใช้สีดำ piano black รุ่นนี้ก็จะเป็นระบบ Air Auto ถุงลมนิรภัยมีให้ถึง 6 ลูกแล้ว และรุ่นใหม่ล่าสุดก็จะมีตัว cruise control ควบคุมความเร็วให้ด้วยเห็นไหมคะ บอกแล้วฟังก์ชันเขาจัดมาเยอะจริง ๆ และตัวไฮไลท์ก็เลยที่จะพูดไม่ได้เลยคือ Nissan Connect Service และปุ่ม SOS นะคะ เรื่องนี้เราต้องพูดเพราะว่าสามารถ ช่วยเหลือคุณลูกค้าได้จริงๆในยามฉุกเฉินแล้วก็กระจกตัวนี้ก็เป็นกระจกแบบไร้ขอบ แล้วจะลืมบอกไปว่าตัวนี้จะมีเรดาร์ค่ะ ใช้จับความแม่นยำนะคะ กรณีเตือนกันชนด้านหน้า คือตัวนี้จะมีกล้องรอบคัน 360 องศา แล้วก็มีเรดาร์จับ คือเจ๊ถึงบอกไงคะว่ารุ่นนี้เขาปรับฟังก์ชันมาดีจริงๆ แล้วโปรโมชั่นอะอย่างที่เจ๊บอกคือโปรโมชั่นตอนนี้คือมันว้าวมากๆเธอมันคุ้มค่ากับราคาของตัวรถที่ราคา 699 แล้วได้ฟังก์ชันแบบนี้แล้วโปรโมชั่นอะเจ๊บอกเลยว้าวจริงๆ เรามาฟังโปรโมชั่นดีๆกันค่ะ โปรโมชั่นนะคะของเดือนนี้นะ Almera จะบอกเลยดอกเบี้ยนะ ตอนนี้เจี๊ยบจัดเลยค่ะ 0.79 ค่ะคุณลูกค้า หรือว่าคุณลูกค้าบอกอยากได้เป็นดอกเบี้ย 0% เราก็มีเลือกหลากหลายแคมเปญนะคะ และที่สำคัญตอนนี้ค่ะ อย่างที่คุณลูกค้ารู้นะคะ โปรดาวน์น้อย ดอกเบี้ยพิเศษ คือโปรดาวน์น้อยตอนนี้ก็คือโปร 9,999 ใช่ไหมคะ ส่วนโปรแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่งบประมาณของคุณลูกค้านะคะ แล้วก็ใน 2 โปรนี้คืออย่างโปรดอกเบี้ย 0%เนี่ยคือไม่ได้แถมประกันนะคะ ส่วนโปร 0.79 ตอนนี้ที่เจี๊ยบให้คือจ่ายงวดแรกแล้วก็แถมประกัน คุณลูกค้าลองมาปรึกษาก่อนว่าถ้าเกิดเราดาวน์ประมาณเท่านี้คุณเจี๊ยบใช้โปรไหนคุ้มค่ากว่ากัน ปรึกษาได้ค่ะเจี๊ยบจะคิดเลยว่าถ้าคุณลูกค้าดาวน์ 20 หรือดาวน์ 25 หรือดาวน์ 30 ผ่อนแบบนี้แบบนี้คุณลูกค้าเลือกแคมเปญนี้คือดีที่สุด เราจะบอกลูกค้าไว้แบบละเอียดมากๆนะคะ สนใจนะคะสามารถโทรมาปรึกษาเจี๊ยบได้นะคะ ที่เบอร์โทร 092-991-4965 ถ้าเข้ามาที่ช่องทาง LINE แอดก็ @ ค้นหา ID Line นะคะนิสสัน 2000 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆของเจี๊ยบนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ